มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับและกราฟสินทรัพย์แบบคูคูผ่าน indicator MACD กัน เช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูคูของเราคืออะไร ไปดูกันเลยครับ เป็นหุ้นสเปกแลนใน s เ e เ c Thailand หุ้น KWM นะครับ หรือว่าบริษัท KW Metal Work Public Company Limited นะครับ ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยหุ้น KWM เป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการเกษตรนะครับ ได้แก่ ใบพอลโครงพอลใบเกลียวลำเลียง แล้วก็ใบดันดินนะครับผมที่เป็นโลหะเหล็กที่ใช้ในการเกษตรนะครับ โดยตัวรายได้งบการเงินลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาส ตัวกำไรลดลง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาส โอ้โห รายได้กำไรลดลงเยอะเลยนะครับ ตัวหนี้สินลดลง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q ตัวสินทรัพย์ลดลง สองเปอร์เซ็นต์ Q on Q ทำให้ตัว พี อี นี่อยู่ถึง สามสิบ เท่าด้วยกันนะครับผมก็แปลผลง่ายๆลงทุนราคานี้ก็ สามสิบ ปีคืนทุนไปเลยนะครับ ถ้าไม่โตกว่านี้ พี บี วี Book Value อยู่ที่ หนึ่งจุดหก เท่าก็ถือว่าตึงๆนะครับ ดี อี Ratio โดดเด่นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้า เท่ากำไรสะสมน่าจะดีทำให้ตัวหนี้สินลงทุนต่ำนะครับก็หนี้สินลงทุนถ้าน้อยกว่าหนึ่งนี่ก็ถือว่าดีมากในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้ก็น่าจะทนความผันผวนได้ดีกว่าบริษัทที่ ดี ratio สูงนะครับ ตัวยิวผลมีมาให้ที่ สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจเรื่องของบริษัทที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ช่วยเรื่องการเกษตรนะครับ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมเรื่องของบริษัท KWM กันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนใดไม่สนใจเชิง วี ไอ ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันเลยนะครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame มันเพราะว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame มันนะครับ เพื่อนๆที่เล่น Time Frame มันก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไปก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว Time Frame Week นะครับ ผมภาพระยะสั้นนะครับ Time Frame Week พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ sell เช่นกันนะครับในภาพระยะกลาง Time Frame Week เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Week ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไว้เช่นกันนะครับ ยังไม่ต้องมีของนะครับผมไปดูตัว Time Frame Day ภาพระยะสั้นนะครับ Time Frame Day พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram เขียวขึ้นไปจากเนื้อน้ำกันยาวๆบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะสั้น Time Frame Day เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Day ก็ต้องซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนยังไม่มีสัญญาณออกแต่อย่างใดนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้น แล้วก็ล็อกผลกำไรไปได้นะครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันนะครับสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ